ไปทำหัวไชโป๊ทอดไข่กันค่ะ ไปค่ะ วันนี้พี่จะใช้หัวไชโป๊สามหัวนะคะ หัวกลางๆแบบนี้แหละค่ะ ก็หั่น หั่นให้ให้ละเอียดหน่อยก็แล้วกัน แล้วมีพริกจินดาสองเม็ดนะคะ กับหอมแดง ตรงนี้แล้วแต่ใครจะชอบเลยนะ พี่ก็ประมาณนี้แหละเพื่อสีสัน เอาทั้งหมดไปใส่รวมกันนะคะ พี่ใช้ไข่สองฟองค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายพี่ก็จะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆ พี่ชอบรสชาติหวานนะคะ จากนั้นก็ไปเตรียมกระทะเลยค่ะ พอกระทะร้อนก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ส่วนผสมตรงนั้นลงไปทั้งหมดเลย วันนี้ด้วยความขี้เกียจพี่ก็จะเลยเทไปคนรวมกันในกระทะทีเดียวเลยนะคะ ไม่ได้คนข้างนอกแต่ไม่เป็นไร เราไม่ต้องให้น้ำมันร้อนนะคะ ผัดไปเลย ถ้าน้ำมันร้อนนะคะ ไข่กับหัวไชโป๊มันจะไม่ติดกันเชื่อพี่เถอะ จริงๆแล้ววิธีที่พี่เอาไข่ลงไปคนในน้ำมันเนี่ย มันจะช่วยทำให้ไข่เรานุ่มขึ้นนะคะ เวลาผัดเสร็จมันจะอร่อย มันจะไม่แข็งกระด้าง อีกอย่างอย่างหนึ่งเลยนะคะ เราไม่ต้องผัดสุกมากนะคะ ให้ไปสุกข้างนอกจะกำลังดี ถ้าสุกไปจากในกระทะมันอาจจะ หมดกลิ่นหอม มันก็จะไหม้ได้ค่ะ หอมฟุ้งไปทั่วห้องแล้วค่ะ หอมจนตาแอดมาถามเลยว่าเธอทำอะไร หอมมากๆ ก็ให้เขาสุกประมาณนี้แหละพอนะคะ อย่าให้สุกเยอะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย คือมันจะแข็งอะค่ะ ทำแบบที่พี่บอกเนี่ยเชื่อเถอะว่าอร่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปตักใส่ภาชนะกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ ใครดูจบขอให้เฮงๆปังๆค่ะ ใครดูไม่จบก็ขอให้ปังๆเฮงๆเหมือนกันนะคะ